ดึงไว้กับรถหกล้อครับ น้ำจะไหลลงไปในเมืองนะครับ มวลน้ำทั้งหมดก้อนนี้จะไหลลงไปในเมืองนะครับ ลงไปที่แก้มลิงแต่แก้มลิงมันเต็มแล้ว ท่านมวลน้ำขนาดนี้ทุ่งลีก็น่าจะจม ด้วยครับ น้ำป่าครับอันนี้น้ำป่ามีแต่โคลนครับเนี่ย น้ำป่าลงจากควนคานเหลาครับ น้ำโคลนแบบนี้น้ำป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หมู่บ้านที่อยู่นี่อยู่ตีนเขาเลยนะครับถือว่าสูงแล้ว น้ำยังเนี่ยลงจากควน พิกัดเลยเทศบาลคอหงใหม่ เข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับ พิกัด น้ำลงไปทุ่งลีนะครับใครอยู่ทุ่งลีเก็บของขนของย้ายรถได้ย้ายเลยครับ แต่ทันหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะน้ำตรงนี้ไวมาก ไวอย่างเร็วเลยครับ ดูได้ เมื่อเช้าไม่มีนะครับเมื่อเช้าถนนแห้งวันนี้แห้งทั้งวัน นี่เพิ่งไหลลงมาเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองครับ ไม่เคยเป็นนะครับปกติทุกปีจะท่วมแค่วันเดียววันที่ยี่สิบสองพฤศจิกา ท่วมครั้งเดียวน้ำแบบนี้จะลงมาครั้งเดียวแต่ปีนี้ในรอบสี่วันนี่ครั้งที่สามแล้วครั้งที่สามนี่หนักกว่าเดิมครับ